สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ข้าวไข่ข้นไส้กรอกเบคอน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบในการทำข้าวไข่ข้นไส้กรอกเบคอน วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่ไก่ ไส้กรอก เบคอน แตงกวา ผงชูรส ซีอิ๊วขาว พริกขี้หนูสวน ต้นหอมซอย ผักชี เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือข้าวสวยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกระเทาะไข่ใส่ในชามนะครับ ครั้งนี้เราใช้ไข่จำนวนสองฟองนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูสวน เหยาะซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ไส้กรอกที่เราหั่นชิ้นไว้ใส่ลงไป ตามด้วยเบคอนนะครับ
ปวดหัวไม่เลือกเวลา แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล
เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการตีไข่นะครับ ก่อนที่จะนำลงไปเจียว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำกระทะตั้งเตาเปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ แล้วก็นำไข่ที่เราตีไว้ใส่ลงไป จะเห็นได้ว่า กระทะเราไฟไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการคนไข่นะครับ คนไข่ให้ทั่วกระทะนะครับ ใครต้องการสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ของผมก็เอาประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะปิดไฟ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำไข่ที่เราคนเสร็จแล้ว ใส่ลงในถ้วยข้าวนะครับ ติดตามชมกันต่อนะครับ ตักลงใส่ในชามข้าวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ กับเมนู ข้าวไข่ข้นไส้กรอกเบคอน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะโรยด้วยต้นหอมซอย แล้วก็ใบผักชีสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักเคียงนะครับ ก็จะเป็นแตงกวาที่เราหั่นฝานไว้นะครับ ใส่ลงไปก็จะเสร็จแล้วครับเมนู ข้าวไข่ข้นไส้กรอกเบคอนนะครับ ประมาณนี้สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิวด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเลยนะครับ นี่ก็พร้อมที่จะนำไปขายได้ ประมาณนี้ สวัสดีครับ